ถ้าเราดำเนินชีวิตตามพระวจนะจริงทุกสิ่งที่ท่านทำในโลกมันจะกลายเป็นความจริงหลังจากท่านตายแล้วท่านไปอยู่ในสวรรค์ โอเคไหมพระคัมภีร์บอกแล้วว่าท่านมีทรัพย์สมบัติเงินทองบ้านรถทุกสิ่งหน้าตาที่ท่านมีในโลกนี้ไม่ใช่ความจริงนะครับเพราะอะไรเมื่อท่านตายแล้วท่านเอาไปได้ไหมไม่ได้ แต่ถ้าท่านดำเนินชีวิตตามความจริงสิ่งที่ท่านทำตามความจริงมันจะติดตัวท่านนะครับไป หลังจากที่ท่านตายไปอยู่ที่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าด้วย ดังนั้นผมเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าพูดในพระวจนะของพระองค์มากกว่าเชื่อในสิ่งที่มนุษย์พูดไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เชื่อมนุษย์ มนุษย์ยังไงก็ต่ำกว่าความจริงของพระเจ้าผมจะเชื่อในมนุษย์ที่เขาสอนความจริงตามพระคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องเท่านั้นเราจึงเชื่อนะครับ ในฮีบรูบทที่5ข้อที่14บอกว่าอาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่สำหรับคนที่ฝึกฝนจนมีความสามารถแยกแยะดีชั่วได้แล้ว สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ พระคัมภีร์บอกชัดนะครับว่าคนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเขาสามารถแยกแยะ พระวิญญาณเรียกว่า spirit of discernment หมายถึงว่าท่านแยกได้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความเท็จอะไรคือสิ่งที่ดีอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีอะไรคือเรื่องของพระเจ้าอะไรคือเรื่องของโลกท่านแยกได้ นี่คือไม้บรรทัด วัดการเติบโตฝ่ายวิญญาณของคริสเตียนนะครับ คือการแยกแยะออก บางทีคริสเตียนเป็นทารกมากแยกอะไรไม่ออกนะครับท่านไม่รู้อะไรคืออะไรเพราะท่านไม่มีความจริง สัจจะความจริงจะปลดปล่อยให้ท่านเป็นไทยเป็นไทยจากการระบบของโลกจากความคิดของมนุษย์จากสิ่งจอมปลอมทั้งสิ้นนะครับ นั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในคริสเตียนและคริสตจักรก็ผมเรียกว่างูกินหาง โอเคไหมมันมีงูกินหางท่ามกลางคริสเตียนไม่ได้หมายงูจริงๆนะครับงูกินหางเข้าใจภาพ เช่นคริสเตียนไม่รู้จักพระคัมภีร์ไม่อ่านพระคัมภีร์ แยกแยะความจริงไม่ได้แยกแยะเรื่องราวไม่ได้ ไม่สนใจพระวจนะของพระองค์ไม่รู้จักพระเจ้าไม่มีความสัมพันธ์ผ่านพระคัมภีร์กับพระเจ้าใดๆเลยท่านไม่รู้ความจริงนะครับในที่สุดท่านจึงไปอะไรครับท่านจึงไปพึ่งมนุษย์ สังเกตดีๆนะครับท่านจะฟังมนุษย์ และในที่สุดเลยท่านฟังมนุษย์และท่านก็จะผิดหวังท่านถูกหลอกมันเป็นงูกินหางนะครับทำให้ท่านเกิดปัญหากลับมาอีก ท่านแก้ปัญหาไม่ถูกนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเราไม่ได้อ่านภาวนาพระวจนะของพระเจ้า เราจึงไม่สามารถรู้จักความจริงของพระเจ้าเราจึงไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้ บางทีน่าเศร้ามากนะครับ บางคนนั้นอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าหน้าที่นะด้วยหน้าที่นมัสการสอนพระคำก็ดีอยู่ใกล้พระเจ้าแต่ไม่รู้จักพระเจ้าไม่รู้ความจริงของพระเจ้า นั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ สิ่งที่เป็นงูกินหางเกิดขึ้นที่ผมบอกแล้วเพราะว่าถ้าเราไม่อ่านพระวจนะไม่ภาวนาไม่รู้จักพระเจ้ารู้จักความจริงที่แท้จริง ท่านจะแยกแยะอะไรไม่ออกเข้าใจภาพไหมเมื่อท่านแยกอะไรไม่ออกอะไรถูกอะไรผิดท่านไม่รู้ ในที่สุดท่านก็ไปพึ่งมนุษย์ท่านฟังมนุษย์ ท่านไม่ต้องฟังผมนะครับถ้าผมสอนสิ่งไหนไม่ตรงพระคำของพระเจ้าท่านไม่ต้องฟังท่านฟังในสิ่งที่มันตรงพระวจนะของพระเจ้า เข้าใจภาพไหมแต่ท่านจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่ผมสอนมันตรงและถูกต้องตามนี้ก็ต่อเมื่อท่านอ่านท่านภาวนาท่านศึกษาเห็นภาพไหมเมื่อเราไม่อ่านไม่ภาวนาไม่ศึกษาท่านก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ ผมสอนนั้นถูกหรือผิด มันเป็นงูกินหางนะครับในที่สุดท่านแยกอะไรไม่ออกท่านก็ถูกหลอก เมื่อเราไม่สามารถเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าด้วยตัวเราเองเราจะสูญเสียนะครับความเข้าใจความจริงของพระเจ้านี่คืออันตรายที่สุด เราแยกแยะเองไม่ได้ว่าอันไหนคือความจริงอันไหนคือความคิดของมนุษย์อันไหนคือเนื้อหนังของมนุษย์ ท่านแยกไม่ออก นี่คืองูกินหางที่เกิดขึ้นในคริสตจักร เพราะเราไม่สามารถรู้จักความจริง ตราบใดที่เราไม่ได้อ่านไม่ได้ภาวนาพระวจนะท่านจะสูญเสียนะครับผมเรียกว่าสูญเสีย ความจริงของพระเจ้านี่คือวิกฤต พระเยซูคริสต์ได้เตือนแล้วนะครับว่าในยุคสุดท้ายจะมีการหลอกลวงสูงมากในมัทธิว 24 ข้อ 4 ถึง 5 ข้อ 11 ข้อ 24 มีคำหลอกลวงที่พระคริสต์ใช้ถึง 4 ครั้งนะครับนี่คือเรื่องใหญ่นี่คือเรื่องสำคัญที่พระเยซูคริสต์เตือนสาวกของพระองค์ทุกยุคทุกสมัยว่าถ้าท่านไม่รู้จักความจริงของพระเจ้าท่านจะถูกหลอก และจะนำท่านไปสู่ความพินาศด้วย พระเยซูตรัสตอบว่าจงระวังให้ดีอย่าให้ใครล่อลวงพวกท่านมันมีการล่อลวงถ้าเราไม่รู้จักความจริงของพระเจ้า จากพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้องและชัดเจนแล้วท่านจะถูกล่อลวง เพราะว่าจะมีหลายคนมาอ้างนามของเราสอนในนามของเรากล่าวว่าเราเป็นพระคริสต์และพวกเขาจะล่อลวงคนเป็นอันมากไม่ได้ล่อจำนวนน้อยนะครับจำนวนมากด้วย ข้อ 11 ผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จหลายคนจะเกิดขึ้นล่อลวงคนจำนวนมากพระเยซูคริสต์ย้ำ ท่านเชื่อสิ่งที่พระคริสต์พูดไหมครับผมเชื่อ สิ่งที่พระองค์เตือนล่วงหน้าแล้วนะครับวาระสุดท้ายก่อนพระองค์เสด็จกลับมาโลกนี้คิดในคริสตจักรในความเป็นคริสเตียนศาสนาคริสต์จะมีการล่อลวงจำนวนมาก เพราะว่ามีพระคริสต์เทียมเท็จผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จหลายคนปรากฏขึ้นแสดงหมายสำคัญคืออัศจรรย์เหนือธรรมชาติและยิ่งใหญ่ได้ด้วยนะครับเขาทำได้ด้วยอำนาจของผีของมารเพื่ออะไรครับล่อลวงแม้พวกที่พระเจ้าทรงเลือกถ้าเป็นไปได้เรียกว่าล่อลวงแม้แต่คริสเตียนคริสตจักร ถ้าเป็นไปได้ ถ้าวันนี้เราไม่อ่านพระคัมภีร์เราไม่รู้จักความจริงของพระเจ้าเราถูกล่อลวงแน่ เราถูกหลอกลวงแน่นอน นี่คือคำเตือนของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ